สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาร์บี้ชิสานักจิตวิทยาอันดับหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำคลิปเปิดไพ่นะคะ Pick A Deck ให้ทุกคนดูนะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะ อาจารย์เป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาเรื่องของรักสามเศร้ากับแฟนเก่าค่ะ ส่วนเรื่องอื่นๆก็ปรึกษาได้เช่นกันนะ everything jingle bell เลยทีเดียวนะคะ ส่วนต่อมานะคะก็คืออาจารย์จะมาบอกข่าวดีนะ สัมมนาเดือนหน้านะคะ เริ่มแล้วนะ เดือนหน้าวันที่ 30 กันยานี้กับวันที่ 1 นะคะ 30 กันยานี้กับวันที่ 1 ตุลาคมนะ คือปกติแล้วเจอตัวอาจารย์เนี่ย จะต้องมีหลักหมื่นถึงหลักแสนอัพ แล้วก็อาจารย์รับวิดีโอคอลนะคะ ที่ยังไม่ได้เจอตัวตัวนะ สอนไพ่เนี่ยประมาณ 30,000 บาทนะคะ ตอนนี้นะ ส่วนคลาสออนไลน์ที่อาจารย์รับอยู่ตอนนี้อยู่ 6,999 นะคะ ก็คือเป็นแค่คลาสออนไลน์เท่านั้น แต่นี่คือโอกาสดีที่ไม่เคยได้จัดนะคะ ครั้งนี้ครั้งแรกและครั้งเดียวเลยที่อาจารย์จัดสัมมนาเจอตัวนะคะ ถือว่าเป็นการจับมือทำเลยนะคะ อ่านไพ่นะ ใครที่สนใจอยากเป็นเรียนที่ไหนมาแล้วก็ไม่รู้เรื่องนะคะอยากเสียเงินให้หมอดูเยอะมากนะคะ เวลาทุกข์ใจก็ต้องมานั่งรอคิวอีก ไม่อยากรอคิวแล้วนะคะ แล้วก็อยากมีรายได้พิเศษนะคะ ก็เบาๆค่ะ ประมาณหลักแสนเองต่อเดือนนะคะ อย่างอาจารย์เองทำงานอยู่ชั่วโมงละ 5-6 พันนะคะ เจอตัวก็10,000รายเดือนเป็นแสนนะคะหมื่นถึงแสน ดังนั้นคืออาจารย์เป็นก็ง่ายๆอ่ะคือคนที่ประสบความสำเร็จค่าตัวสูงที่สุดอันดับต้นๆในเมืองไทยอะค่ะ แล้วอายุน้อยที่สุดด้วย แล้วก็รีวิวเยอะที่สุดด้วยนะคะทำตรงนี้มา 6 ปีแล้ว ดังนั้นคือถ้าเรียนกับคนที่สำเร็จนะคะ เราก็จะสำเร็จตามนะคะ จะทำเป็นอาชีพก็ได้นะ อันนี้ถือว่าเป็นการดีเลย ใครที่กำลังมองหาอาชีพอยู่ ลงทุนนะคะ จากปกติเจอตัวอาจารย์เนี่ย10,000นะคะ ตอนนี้เหลือ 6,999 แค่รุ่นแรกเท่านั้นนะคะ ย้ำแค่รุ่นแรกเท่านั้น เพราะคลาสออนไลน์ก็ราคาเท่านี้เลยนะคะ อาจารย์ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องให้ราคานี้ เป็นแค่รุ่นแรกเท่านั้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีรุ่นเดียวด้วย เพราะอาจารย์ไม่ได้มี plan ในการสร้างต่อไปนะคะ อาจารย์แค่อยากจะทำคลาสออนไลน์ก็เลยแบบเอองั้นมาเจอตัวต่อตัวละกันนะคะ ถือเป็นโอกาสที่ดีมากวันที่ 30 ถึงวันที่ 1 ตุลาใครว่างนะคะ ที่เดอะสตรีทรัชดานะ มาจองมัดจำกันไว้ก่อนได้นะคะ เพราะว่าที่นั่งจะเต็มแล้วเหลืออีกประมาณ ถ้าเอาห้องเดิมนะคะ ประมาณ 3-5 ที่นั่ง เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเพื่อนมาเยอะไหม ต้องขยับขยายที่นั่งไหมอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ ใครที่สนใจ สั่งรวยนะคะ พิธีสั่งรวย Manifest นะคะ พิธีตัดมือที่3ผูกรักนะคะ เข้าไปดูในแฟนเพจได้นะคะ แก้กรรมความรักนะคะ ใครอยากได้แฟนเก่ากลับมาก็ผูกจิตผูกใจแล้วก็ผูกรักนะคะ ก็ลองปรึกษาอาจารย์ได้มีรีวิวให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงฟรีนะ อาจารย์มีกิจกรรม ให้นะคะ คือ ใครที่ไม่มีงบประมาณอยากดูดวงฟรีนะ เข้าไปกดติดตามตอนนี้คือสมมติตรงอาจารย์ลงคลิปใช่ไหม เดี๋ยวอาจารย์จะปักหมุดคอมเมนต์ไว้ให้นะคะ ปักหมุดแบบนี้ เข้าไปกดติดตามคอมเมนต์ที่ปักหมุดนะ ก็คือติดตาม 3 ช่องทางที่อาจารย์ปักหมุดไว้มี IG เพจแล้วก็มี TikTok นะคะ ถ้าใครกดติดตามแล้วแคปหน้าจอมานะคะ อย่าลบนะ ถ้าลบนี่คือแบบบอกเลยดูดวงไม่แม่นนะ เพราะอาจารย์วางวาจาไว้แล้วนะคะ คือกดติดตามปุ๊บ แล้วก็แคป แล้วก็แอดไลน์มาได้ที่ LINE @barbiechisa ได้เลยนะคะ ดูดวงฟรีมูลค่า 1,000 10,000 บาทไอ้100 บาท แต่มันจะถ้าใครที่อยากติดตามอีกนะคะ ก็ได้สูงสุดเลยนะคะ 1,000 บาทนะ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้ ลองไปกดติดตามอันนี้แล้วก็แคปมานะคะ ดูดวงฟรีเลยนะคะ โอเค ส่วนใครที่งบประมาณเบามากๆเลยนะคะ แบบ ไม่ได้มีงบสูงนะคะ แนะนำให้บูชาเป็นเครื่องรางหุยอาจารย์ก็ไม่ได้เอาแป้งมาสักที เอาไปใช้ไง ปกติใช้ทุกวันนะคะ อันนี้คือใช้หมดเลยนะคะ มีแป้งนาหน้าทอง มีสีผึ้ง มีน้ำหอมเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีเพนดูลัมทั้งหมดเลยจะช่วยในเรื่องของเสน่ห์ เสริมทรัพย์ ความออร่า ความดัง manifest ดึงดูดแฟนเก่ากลับมานะคะ ช่วยได้หลายเรื่องเลย เดี๋ยวจะมีวิธีการสวดให้แต่ละบทนะคะ แล้วแต่ว่าใครอยากจะใช้แบบไหนนะคะ แต่ว่าแนะนำเป็นน้ำหอมเสน่ห์ดึงดูดแฟนเก่าอันนี้คือต้องมีก่อนนะคะ เนี่ยน้องเขาคู่กัน ต่อมาค่อยมาบูชานี้ แล้วก็บูชาอันนี้นะคะ ตามสเต็ปนะ ใครที่สนใจนะคะ งบน้อยก็คือมาบูชานี้ก่อนนะ สำหรับคนที่งบน้อยนะคะ จะมีตัวเลือกให้หลายอย่างนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ตัวเลือกกันเลยนะคะ คลิปนี้ อ่ะ3อย่างนี้ละกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า หัวข้ออะไรดีอะ ชีวิตเขาหลังจากที่ไม่ได้คุยกับคุณหรือไม่มีคุณอยู่ในชีวิตเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังวนเวียนอยู่ซ้ำๆ โอเค จะมีกองที่1นะคะ น้ำมันเสน่ห์กองที่2เป็นสีผึ้งกองที่3เป็นเพนดูลัมนะคะ ตั้งจิตได้เลยนะคะ1 2และ3 5 4 3 2พร้อมแล้วไปดูกันเลย กองที่1นะคะ น้ำหอมเสน่ห์นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ สาเหตุคำใบ้ละกันนะคะ ที่ อะไรคือต้นเหตุที่ทำให้คนคนนี้ไม่มีคุณอยู่นะ ดูวัดดวงกันเลยว่าคลิปนี้เป็นของคุณหรือเปล่านะคะ กองที่หนึ่งน้ำหอมเสน่ห์ทำไมคนคนนี้เขาถึงไม่มีคุณคะทำไมถึงต้องเลิกกันไป อ่ะ ดูพลังงานในอดีตนะคะ Two of จริงๆคุณรักกันมากนะ แปดดาบขึ้นมา อุ๊ย แต่มันมีเรื่องของการคบซ้อนหรือมีตัวเลือกเข้ามาแปดดาบมันทำให้เหมือนเลือกคุณไม่ได้อะค่ะ คนคนนี้เขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะ หรือ เขาอาจจะไปเลือกอีกคนหนึ่งอะนะคะ แต่คุณกับเขาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกันมากเลยนะคะ The Sun The Fool อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางด้วยนะ บางคนอยู่ต่างชาติต่างประเทศอย่างเงี้ย คือบางครั้งมันมีในเรื่องของ long distance relationship มีเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันอยู่ไกลด้วยนะคะ ก็มีผลในความสัมพันธ์เหมือนกันที่จะต้องกลับต่างชาติต่างประเทศ หรือย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด ก็เป็นผลที่ทำให้เลือกคนที่อยู่ใกล้มากกว่าอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้นะคะ จริงๆแต่ความสัมพันธ์นี้ดีมากนะคะ บอกเลยว่า เป็นพลังงานที่ ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะอะเรารักกันมากๆนะคะ แต่ว่ามันมีปัจจัยในเรื่องของระยะทางหรือว่ามีอีกคนเข้ามาเป็นอุปสรรคที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องจบลงไปนะคะหลังจากที่เขาไม่มีคุณชีวิตของเขาเป็นอย่างไรบ้างขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ หลังจากที่คุณคนนี้ไม่มีเราเขารู้สึกอย่างไรบ้าง The Sun นะคะ โอ้มีความสุขเลย มีตัวเลือกเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ Two of Pentacles บางคนอาจจะมีการได้แต่งงานแล้วนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน โอ้ชีวิตดีเลยนะ หลังจากเลิกกับเราเนี่ย โอ้โห อันนั้นคือคำตอบที่กองที่หนึ่งไม่อยากฟังใช่ไหม The Lover นะคะ เขาน่าจะไปเจอคนที่เขารักแล้วก็ถูกใจมากๆนะคะ เจอคู่ของเขา อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยพี่รู้สึกว่าเขามีปัญหาในเรื่องของการเงินนะ เขารู้สึกว่าเลิกกับเราไปชีวิตเขาดีขึ้นนะ เออพี่ต้องพูดตามตรงแต่เดี๋ยวดูตอนจุดจบก่อนนะคะ เขารู้สึกว่าเออเขาอะเหมือนแบบ คนที่เขาไปเลือกอะเออถูกแล้วเป็นเนื้อคู่ของเขา เขาประสบความสำเร็จเรื่องของการงาน แล้วบางคนเนี่ยถึงขั้นได้แต่งงานกันเลยนะคะ พอหลังจากนั้น Queen of Wands พอหลังจากนั้นเวลาผ่านไปเรื่อยๆอะค่ะ เขากลับกลายเป็นแบบสิ่งที่เขาเคยคิดว่ามันดีคือบอกตรงนะ เขาเลิกกับคุณไปนี่เขาแบบไม่ได้สนใจไม่เห็นหัวคุณเลยนะพี่บอกเลย เขาเลิกกับคุณไปเขามีชีวิตที่ดีขึ้นทุกอย่างดีหมดเลยนะคะ ในช่วงแรกเนาะ บางคนก็อาจจะมีลูกแล้วด้วยนะคะ แต่พอไปไปมามาค่ะ พอไปไปมาคบไปคบมาปุ๊บ คนที่เขาไปเลือกมันไม่ได้ดีอย่างที่เขาคิดเจ็ดดาบนะคะ มันมีการหลอกลวงเรียกว่าขั้นมิจฉาชีพได้เลยนะคะ หรืออาจจะโดนนอกใจนะ คือถ้าเขานอกใจคุณเขาก็ไปโดนคนคนนั้นนอกใจเหมือนกันนะคะ อะไรที่เขาเคยว่าดีเขารู้สึกว่าเอาจริงแบบตอนนั้นคุณเหม็นหมาเลยอะบอกเลยเหมือนหมามาก <laughs> เหมือนหมาเลยคือแบบไม่เห็นหัวกูเลยตอนเลิกกันคือไม่เห็นหัวกูเลยสักนิดหนึ่ง แต่พอเวลาผ่านไปอะค่ะเรื่อยๆนะพี่ว่าประมาณสัก 1-2 ปีนะคะเขาเริ่มรู้แล้วว่า สิ่งที่เขาเลือกอะคือมันดีแค่ช่วงแรกมันดีแค่ช่วงที่แบบว่า มันหอมกลุ่นมันมีผลประโยชน์ร่วมกันหรืออะไรแบบนี้ค่ะแต่ท้ายที่สุดอะคือเหมือนเขาได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่เรียกว่าความสัมพันธ์นรกแตกเลยนะคะก็คือเผลอๆบางคนเนี่ยแต่งงานหลวมตัวมีลูกไปแล้วด้วยนะคะมันก็เลยออกจากความสัมพันธ์นี้ยากแต่เขาหาความสุขไม่ได้เลยนะคะแล้วบางครั้งเนี่ยก็มีความแบบว่าไปจับได้ว่าคนรักเนี่ยมีใครด้วยอะไรประมาณนี้นะคะเขารู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์นี้มากๆนะ